และอีกอันหนึ่งก็คือของเขานะ เป็น broad spectrum sunscreen คือมีรังสีบ้าอะไรบนโลกใบนี้ไม่รู้อะน้องเขากันได้ทุกรังสี UVA UVB Blue Light IR จอคอมจอมือถือหม้อชาบูหม้อหม่าล่า ไอความร้อนหน้าเตา น้องเขาป้องกันได้ทุกชนิดทุกคนแล้ว test ด้วยตัว UV filter ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว มีฟิล์มกันแดดอะเคลือบบนหน้าเกดอะตั้งแต่8โมงครึ่งยัน2ทุ่มครึ่งคือ test มาเรียบร้อยแล้ว
Okay.
ไม่ใช่แค่ paper จากแลบ ใครที่แบบทากันแดดฉันก็ว่าฉันก็ทากันแดดนะทำไมฉันยังเป็นฝ้าอยู่ เปลี่ยนกันแดดเธอต้องเปลี่ยนกันแดดดูฝ้าอาจจะลดลงก็ได้ที่สำคัญเลยก็คือไอ้พวกฝ้าแดดทั้งหลายเนี่ยมันจะหายไวมากนะคะ แค่ใช้กันแดดประสิทธิภาพสูงสูง และที่สำคัญเลยก็คือ SPF 50 PA 4บวกจัดมาเต็ม max หมอผิวหนังบอกว่าใช้ 30 ก็ได้ PA 3บวกก็ได้ ไม่ค่ะ แดดมันไม่เคยไว้หน้าเรา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปไว้ใจแดด โอเคไหม เพราะฉะนั้นจัดไปเลยนะ หลอดนี้